สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้จะมีผู้ป่วยมาขอ เป็นห้องน้ำเก้าอี้ มีคนเขาบริจาคไว้ก็เลยจะบริจาคต่อ ที่ขาเก้าอี้เนี่ยเป็นสนิมนิดหน่อยก็จะขัดทำให้ดีก่อนที่จะส่งมอบให้ผู้ป่วยกันนะคะ แต่ละบ้านเขาก็จะรู้นะคะว่าฉันเป็นจิตอาสา ที่ดูแลผู้ป่วยตามบ้านด้วย เวลาของที่เขาไม่ใช้หรือว่า ของที่เขาซื้อมาไม่ถูกใจหรือบ้านที่เขาเสียชีวิตเขาก็จะให้มา เราก็จะเก็บไว้บริจาคต่อคนที่เขาต้องการใช้จริงๆ ก็จะมีเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างบ้านเขากำลังซ่อม บ้านกันก็มีเสียงดังหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ดฝุ่นและขัดสนิมกันค่ะ เลย ขัดง่ายค่ะ สนิมขัดออกง่ายเพราะเขาเป็นสแตนเลส ก่อนจะให้เขาเราก็ทำให้ดีหน่อยนะคะ สะอาดหน่อย คนที่เขาเอาไปใช้เขาจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิม ไปซื้อถุงมาไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า
น่าจะได้
ใหญ่ ก็อยากให้ถุงด้วยไงแต่ว่าไม่รู้ใช้ได้ไหม คือถุงมันยาวหน่อยเวลาเก็บอะไรก็ง่าย น่าจะได้เนาะ
ได้
เดี๋ยวเอาถุงไปด้วย ไปมหาสินก็ไปซื้อมา อุ้ยมันครอบไม่ได้อ่ะ
ได้ค่ะ
พอดีเนาะเพราะว่า พอดีเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยไซส์เนี่ย คือเอาที่มันยาวหน่อยนะเวลามัดรวบอะไรก็ง่าย
ขอบคุณมากนะ
จ้ะ ใส่รถได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
เนาะ
ใส่เหล็กเหรอ
เดินนานมาก
3 เดือนค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ดีที่บ้านมีกระดาษทรายก็ลองขัดดูมันก็ออกง่ายแฮะ
มันออกแต่ว่าผิวมันสึกไง
อืม แต่ดีที่ว่ามันเป็นสแตนเลสนะเนี่ย ก็เอา กระโถนที่เป็นเก้าอี้ก็ให้ ลูกสาวของผู้ป่วยไปแล้วนะคะ ก็น่าสงสารนะคะ เขาเป็นคนที่ รูปร่างเขาก็ค่อนข้างจะ อ้วน นะคะ เพราะว่าเขาหกล้ม น่าจะหลายครั้งนะคะ ที่เห็นเขาลงข่าวอยู่แล้วเขาก็เข้าไปลางานในห้องอสส หกล้มหัวเข่าแตกกระดูกแตกละเอียดเลย เพราะว่าน้ำหนักตัวด้วย ก็เดินไม่ได้เลย เอากระโถนเก้าอี้ไปนั่ง ก็จะได้สะดวกขึ้นแล้วก็ซื้อถุงหิ้วมาให้เขาแพ็คหนึ่ง เพื่อจะใส่ไปในกระป๋อง เวลาถ่ายเสร็จแล้วการเก็บทิ้งก็จะง่ายขึ้น ก็ถือว่าเราได้ทำบุญ เป็นสะพานบุญมอบกระโถนไปแล้วก็ยังให้ถุงเข้าไป เพื่อจะเป็นตัวอย่างในการซื้อครั้งต่อไปเนาะผู้สูงอายุหรือไม่สูงอายุก็มีโอกาสพลัดตกหกล้มกันได้ทุกคนนะคะ ถ้าหกล้มแล้ว มันก็มีโอกาสบาดเจ็บตามมานะคะ ถ้าหากว่า น้ำหนักตัวมากหรือไม่มากผู้สูงอายุ แต่ว่าเป็นคนรูปร่างบอบบาง ก็มีโอกาสกระดูกหักกระดูกแตก อันนี้ก็จะลำบากนะคะ โอกาสที่จะเดิน กลับมาเดินแบบปกติจะยาก ก็ต้องดูแลสุขภาพอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ช่วยเหลือกันนะคะ ไว้ชม คลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำจิตอาสาด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะ